เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะฮะที่บอกว่าน่าใช้แล้วก็ใช้งานดีแล้วก็ทนทานนะครับคันนี้เลย TOYOTA FORTUNER ปี 2016 คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2004 นะครับขับเคลื่อน 2 ล้อนะฮะต้องบอกว่าเป็นแฟน FORTUNER นะครับหลายๆคนอยากได้ FORTUNER ไปใช้นะครับคันนี้ผ่อนเบามากนะครับผ่อนเพียงแค่วันละ 400 บาทเท่านั้นครับลูกค้าโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับมาดูความน่าสนใจของคันนี้นะครับว่ามีความน่าสนใจและมีความคุ้มค่าอย่างไรนะครับคันนี้ครับเป็น FORTUNER เครื่อง 2.4V ปี 2016 นะครับผมนะฮะไฟหน้าจะได้แบบ I-beam นะครับ LED แบบนี้นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับตั้งกระจังขนาดใหญ่นะครับแบบนี้เลย แล้วก็ต้องบอกว่าคันนี้ครับไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมนะครับเป็นรถเดิมนะครับผมนะฮะไฟตัดหมอกมีมาจากโรงงานแล้วนะครับผมนะฮะล้อแม็กทางร้านแตงโมคาร์เราใส่ให้เป็นขนาด 20 นิ้วเป็นแม็ก TRD นะครับพร้อมกับยางเบิกใหม่4เส้นเลยนะฮะต้องบอกว่าวันนี้ FORTUNER นะฮะโอ้โห รถสวยๆแบบนี้นะครับผ่อนแค่วันละ400เท่านั้นลูกค้าโอ้โห คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมสีเดิมทั้งคันนะครับผมพร้อมบันไดข้างและ rack หลังคามีให้แล้วนะครับ แบบนี้เลยแรงทนทานแน่นอนนะครับนี่ เราไม่ต้องไปซื้อรถ ใหม่ป้ายแดงครับมันแพงครับวันนี้เราซื้อมือสองดีกว่านะครับตัวนี้ล้อหลังขนาด 20 นิ้วพร้อมกับยางคินโตะนี่ฮะยางก็เบิกใหม่ให้เลยนะครับผมนะไฟท้ายแบบ LED นะครับแล้วก็ใช้งานในครอบครัวจะบอกว่าสะดวกสบายแน่นอนนะครับมาพร้อมกับฝาท้ายไฟฟ้าแบบนี้นะครับนี่ เปิดสบายคล่องตัวนะครับผมนะฮะแล้วก็อุปกรณ์ภายในนะครับต้องบอกว่า FORTUNER ค่อนข้างจะ standard อยู่แล้วนะฮะตัวนี้มีพรมปูพื้นให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็รถเดิมหมดเลยนะครับลูกค้าออนไลน์รถกับเรานะครับไม่ต้องห่วงนะครับเราคัดรถพิเศษอะไรนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นเลยนะครับนะฮะนี่แล้วก็สีสำคัญนะครับเป็นสีเดิมหมดเลยนะครับผมต้องบอกว่าคันนี้นะฮะรุ่นนี้ประหยัดมากนะครับทำความประหยัดได้ถึง 1,000 กิโลต่อน้ำมัน1ถังนะครับโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะฮะแล้วก็เบาะภายในจะเป็นเบาะสีน้ำตาลนะดูเรียบหรูแบบนี้นะครับนี่ มาพร้อมกับแอร์2ตอนนะครับแอร์จอข้างบนนะครับเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นนะครับเบาะแถว2ต้องบอกว่าอเนกประสงค์พอสมควรนะครับสามารถปรับเอนนอนได้นะในระดับหนึ่งแล้วก็การขึ้นลงก็ไม่ยากเลยนะครับนี่ ฮะแล้วก็มีช่องเสียบใช้ให้ด้วยวันนี้นะฮะ FORTUNER ตัวนี้จะราคาล้านกว่านะ วันนี้เหลือแค่ไม่กี่แสนเองนะครับแล้วก็ผ่อนแค่วันละไม่กี่ร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้านี่ ว่าโอเคนะแล้วก็เรื่องของแอร์ต่างๆฟังก์ชันต่างๆก็มีมาให้ครบแล้วนะครับผมนะแอร์ก็สะดวกสบายนั่งกว้างๆเลยนะฮะอย่างนี้เลยนะครับผมนะฮะอ่ะไปดูแถวหน้ากันนิดนึงนะครับผมนะฮะสำหรับเบาะแถวหน้าก็ standard นะครับจากโรงงานก็คือพวงมาลัยจะเป็นลายไม้ด้วยแล้วก็จะเป็น multifunction และตัวนี้จะมีเกียร์ paddle shift ด้วยนะครับตัวนี้เป็นตัวเกียร์6 speed นะครับผมนะฮะแล้วก็เบาะคนขับจะเป็นเบาะไฟฟ้าแบบนี้นะโอ้สบายเลยนะครับ ท่านจะเอาไปขับ Grab ก็ได้นะเพราะว่าคันนี้ต้นทุนผ่อนแค่วันละ400นิดๆเท่านั้นเองครับลูกค้าแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นเลขไมล์แค่ 180,000 โลมือเดียวแท้ๆเลยครับเนี่ยฮะ รถบ้านมือเดียวเลยนะโอ้นะครับเนี่ยฮะรถบ้านมือเดียวเลยนะครับผมนะไปหาอยู่ผมบอกเลยว่าวันนี้ท่านมาออกที่นี่ครับใช้เงินออกรถแค่0 บาทนะครับผมในฟังก์ชันมีครบแล้วแอร์เย็นเลยนะครับนี่ เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูเรื่องของ ขุมพลังกันดีกว่านะครับผมนะฮะสำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซีนะครับ150 แรงม้ามาพร้อมกับ turbocharger นะครับผมต้องบอกว่าผมชอบมากเลยเนื่องจากว่าตัวนี้นะฮะอัตราการสิ้นเปลืองดีมากๆอยู่ที่ประมาณ เกือบ 20 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวนะครับผมเรียกว่าประหยัดจริงไม่น่าเชื่อนะน้ำมันเต็มถังวิ่งได้เกือบ1,000 โลนะครับผมนะรถเดิมๆนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุทั้งสิ้นนะครับนี่ฮะรถเดิมหมดเลยนะฮะทางร้านเราคัดรถสวยๆมาให้นะฮะนี่นะ วันนี้ราคาพิเศษด้วยนะครับผมฮะมาฟังราคาดีกว่านะครับสำหรับเจ้า FORTUNER 2.4V คันนี้นะครับจากราคาป้ายแดงนะครับ 1,370,000 บาทวันนี้นะครับ เป็นมือสองแล้วราคาเบาๆมากจับต้องได้ผ่อนวัน400เหลือเพียง 699,000 บาทเท่านั้นครับลูกค้าโอ้โหเรียกว่าคุ้มค่าจริงนะครับมองหา FORTUNER อยู่อยากได้คันนี้นะครับไม่ต้องมาที่ร้านนะครับเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีถึงบ้านทั่วไทยและส่งมอบรถฟรีถึงบ้านทั่วไทยและเรายังรับประกันเครื่องเกียร์กล่องให้1 ปีเต็มนะครับรถชนหนักจมน้ำซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับอยากได้คันนี้นะครับอย่าช้านะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ